เป็นจังไดน้องเอ้ยสบายดีบ่น้องอ้ายถามมา
ดีคือเก่าอ้ายเอ้ย
อ้ายบ่ค่อยเห็นหน้าน้องน้องไปทางไหนมา
โอ้กูมื้อนี้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไรบ่ค่อยมีเวลามาซื้อนำอ้ายหลาย
ข่อยน่ะอุกใจเด้เวลาว่าเวลาเอา
เอาอันนี้นะ
ลาบชุบเนี่ยมะเขือมาให้น่ะใส่หอมใส่หัวน้ำลายน่ะแซ่บเด้
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอ้าย
เจ้าลองเว้าไอ้เข้ามาดูเจ้าคือหล่อขึ้นเดี๋ยวนี้
อะไรมาดอกเรื่องความหล่อนี่มันก็บ่ออกไผออกไผอ้ายเอ้ย
ผู้สาวน่ะมีแล้วบ่
ก็ยังบ่ทันมีอ้ายเอ้ย
เอาบ่
ผู้สาวบ้านใดวะมีแล้วบ่
เอา
ฮะ
เอาแล้วแม่ดึงให้หน่อย
ผู้สาวบ้านใด
บัก
ยังบ่ทันมีเดี๋ยวนี้ อุกแฮงอุกแฮง
เจ้าเป็นคนบ้านใด
ว้ายอะไรกันล่ะกู
เจ้าเป็นคนบ้านใดถามแน่
ไปกินน้ำกันไปกินน้ำกันกับ
บ้านนี่แหละบ้านอยู่นี่แหละอ้ายเอ้ยบ้าน
มื้อเช้าชูเช้ายัง
เอายังจ้ะ
007 นี่แหละ
แล้วเขาจีนะเขาจี
บ้าน 007ชื่อ
ปาจีอันนี้บ่
บ่อย่าเราเขาจีนุ่มนะ
บ้านน่ะบ่
แม่น
อันนั้นแม่
อายุจักปีเดี๋ยวนี้
13 14อ้ายเอ้ย
เฮียนยังเฮียนอยู่บ่หรือว่าออกโรงเรียนล่ะ
เรียนอยู่
เฮียนอยู่ชั้นใดเดี๋ยวนี้
ชั้น3
โอ้ชั้น3เว้าง่ายเนาะ ว่างๆไปเล่นหมูกระทะนำบ่เฮา
อยู่ไส
เอาตลกหมูกระทะ
ใส่นมอยู่บ่
ไปกินหมูกระทะแล้วไปขึ้นไปตลกให้
ไปแล้วอ่ะ ใส่ก็เอาก่อนเดียวเอามาใส่ให้เขาในแดง
เขาเบิ่งดิ เขาหัวควันนะกินหมูกระทะนำหัวนำ
มาแม่มันจะเว้าหลายความ
ฮะ